สวัสดีครับ Special Report กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเราลอกฟิล์มกันไปแล้ว
ครับผม
วันนี้เราจะมาดูวิธีการเลือกฟิล์ม
ครับ
ตอนนี้ จะให้คุณวินแนะนำหน่อยครับว่าฟิล์มที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี้ย มันมีกี่ชนิดเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็คือในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะครับก็ตอนนี้มีสองประเภท
ครับ ครับ อ่าฮะ
นะครับประเภทแรกก็คือเป็นลักษณะของฟิล์มธรรมดา
ครับ
นะครับประเภทที่2ก็คือฟิล์มที่มีประหลอด
ฟิล์มธรรมดากับฟิล์มที่มีประหลอดอ่าฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งคืออันนี้คือฟิล์ม
ส่วนตรงทางนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่มีประหลอด
ครับอันนี้คือฟิล์มที่มีประหลอด
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้คือฟิล์มที่ ไม่มีประหลอด
ประหลอดเนี่ยก็คือเอาที่ความเข้ม
ครับ
วัดกันที่ความเข้มด้วยเหมือนกันนะครับก็คือมี
ครับอ๋อ
40% 50% 60% 80% ครับผมแล้วส่วนตัวที่ฟิล์มประหลอดเนี่ยถ้าตัวไหนมีประหลอดเยอะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ก็สามารถที่จะกันความร้อนได้สูง
อ๋ออือฮึ
ครับผม
อย่างตัวแรกนี่คือ
ตัวแรกนี้ก็คือเป็น 40% ออกเป็นสีฟ้าๆหน่อยครับก็กันความร้อนรวมได้
40% ครับ ครับ
53% ครับผมลงมาก็จะมี 60%
60%
นะครับอันนี้กันความร้อนรวมได้ 69% ครับแล้วก็
ครับผม แล้วก็ อันนี้
อันนี้จะเป็น 60% เหมือนกันนะครับกันความร้อนรวมได้
ครับ
54% ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
อ๋อ
80%
80% เลย
ครับผมก็กันความร้อนได้ 58% ใช่ครับ
58% อ๋อทีนี้ ถ้าผมอยากได้กันความร้อนแต่อยากได้ใสๆฟิล์มใสๆแต่ว่ากันความร้อนดีๆเนี่ย
ครับผม ครับ
มีไหมครับ
ก็เยอะเยอะในระดับหนึ่งครับแต่ว่าฟิล์มตรงนี้มันจะค่อนข้างราคาสูง
อ่าฮะ อ่าฮะราคาสูง
ใช่ครับราคาสูง
ใสด้วย
ใสด้วยกันความร้อนได้ดีด้วย
ใสสวยราคาสูงกันความร้อนได้ดี
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทีนี้จะสอบถามคุณประวีนถึงการเลือกฟิล์มที่ถูกต้องในการใช้งานเนี่ย
ครับผม
ต้องเลือกยังไงครับ
ก็ถ้าดูจากในส่วนของลักษณะการใช้งานกลางวันกลางคืนนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าในส่วนของกลางวันเนี่ยก็จะติดเข้มบ้างนะครับ
ครับ
60-80 เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดไปเลือกใช้ติดตอนกลางคืนมีปัญหาแน่นอนในเรื่องของความการมองเห็น
อือฮึ อืม อ่าฮะ ทีนี้พูดถึงเรื่องทึบๆเนี่ยผมก็คำนึกขึ้นมาได้ถึงเรื่องข้อกฎหมาย
ครับผม
ว่า จะมีผลอะไรไหมเดี๋ยวนี้
ครับ
ติดฟิล์มมากไปจะโดนเรียกไหมเข้มมากไปจะโดนเรียกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ณปัจจุบันนะครับ
ครับ
สมัยก่อนอาจจะมีนะครับแต่ณปัจจุบันก็คือกฎหมายเรื่องความเข้มของสีฟิล์มเนี่ยไม่มีแล้ว
ครับ ครับอ๋อไม่มีแล้ว
นะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของฟิล์มมืดมาก
อ่าฮะ
มันก็บุคคลต้องสงสัยตำรวจก็ต้องเรียก
อ๋อ
ถูกไหมครับเรียกค้นมั่งอะไรบ้างนะครับส่วนในเรื่องของฟิล์มประหลอดถ้าประหลอดจ๋าเนี่ยบางทีเราขับรถไปมันก็ต้องเกรงใจคนอื่นบ้างเพราะว่ามันสะท้อนแสงเข้า
ครับ อืม อืม ครับ
ตาคนอื่นเขาครับผม
อ๋อ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครที่จะ ติดประหลอดกันขนาดนั้นแล้วเนาะเพราะว่ามันเอาไปแล้วครับหรือว่ามัน
ครับผม จริงๆเทรนด์มันมาเป็นฟิล์มใสแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เทรนด์มาฟิล์มใสแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ประหลอดจ๋าไม่ค่อยมีแล้วครับครับผม
แต่ อ่าฮะงั้นวันนี้ เรา จบวิธีการเลือกฟิล์มที่ถูกต้องกับการใช้งานแต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อน อาทิตย์หน้า ตอนหน้าเราไปดูการติดตั้งที่ถูกต้องวันนี้เราก็สวัสดีลากันอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ